สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับค่าย PG นะฮะ เจอกันกับเกม Doomsday นะเพื่อนๆก็ไม่ได้เกมใหม่อะไรหรอกนะครับวันนี้เดี๋ยวดูกันทุกคนนะมีอยู่ 5,000 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเคล็ดไม่ลับสำหรับเกมนี้ครับ ผมมองไว้นะครับน่าจะประมาณไม้300ครับเพราะว่าผมมา 5,000 นะ ก็เริ่มต้นก็ไปกันแบบช้าๆก่อนเลยแล้วกันครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะช็อตมันนะครับ เดี๋ยวผมรอก่อนนะทุกคนให้มันได้เกินสัก 450อ่ะคุณผู้ชมแล้วผมก็จะช็อตมันนะครับ คิดว่าไม่ยากหรอกถ้าอารมณ์ก็เหมือน ถ้าเรามา500ใช่ไหมเราก็ไม้30ครับแล้วถ้ามันได้ เกินไปประมาณ 1.5 คุณผู้ชม ผมก็จะช็อตเลย ว้าว 1,500 ครับผมคุณผู้ชมมาช็อตดีครับรออะไร ช็อตจนกว่ามันจะเข้าเกินกว่า 1,500 โอ้โหแม่งเท่าเดิมอีกเชีย แม่งตัวเดิมเลย เรียบร้อยดิคุณผู้ชมอย่างนี้4ตัวด้วยมึง เอาละ จัดมาคูณ30เลิกเลย โอ้โหเชี่ยคูณ15คุณผู้ชม อ๋อ 20,000 กว่า ลุยต่อ ไงคุณผู้ชมเคล็ดไม่ลับสำหรับเกมนี้ ไม่ยากไม่ง่ายเว้ย โอ้โหสวย เราจบกันก่อนเลยดีกว่ามั้งทุกคน 28,000 แล้วเนี่ย หรือว่าจะเอาให้มันได้ 30,000 เลยดีวะ ทุกคนนะมันมีอยู่ประมาณ 27,000 แบบนี้ครับมันก็น่าจะประมาณไม้พันได้อยู่ มาช้าหน่อยนะ โอเคทุกคนช็อตครับ ช็อตยังไงก็ได้ให้ได้มากกว่า 5,000 อ่ะ เชี่ยแม่งตัวเดิมเลย โอ้โห ถ้าจ้าเอ๋คูณ100นี่เกิดเลยเนี่ย ยาวเลยเพื่อน โอ้ย เอาวะคูณอะไรผมว่าคูณ2ว่ะทุกคนนะ อุ้ย ไปได้เฉย คูณ10ครับ จัดมา 10,000 30,000 แบบนี้ทุกคนนะ 2,500 ครับผมผู้ชม ช้าๆเลยครับ ให้มันได้แบบ เยอะหน่อยอ่ะคุณผู้ชมมากกว่า 5,000 อ่ะเดี๋ยวเราก็ช็อต ว่าดอกนี้น่าจะมาสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมมันไม่น่าจะมาอีกอะ มันคงไม่มาอีกอะ อย่างมากก็3ทีแหละเกมเต็มที่ ยาวไป เหลือ 20,000 แล้วนะ เชี่ยเริ่มไม่มาแล้วคุณผู้ชม เริ่มแล้วแม่งเริ่มจะเอากูแล้ว ตัวผู้หญิงนี่คือไม่ได้เลย มาช็อตครับผมคุณผู้ชม คูณ2กันเต็มที่ดูแล้ว ไปได้ว่ะ จัดมาเลย คูณ20ได้อยู่ 45,000คุณผู้ชม ยังไงดีวะ ถ้าใส่ 5,000นะไม่น่าไหวหรอกผมว่านะ ช้าๆหน่อยดีกว่า ดูไปก่อนคุณผู้ชม ถ้าไม่ work จริงก็จบ 35,000ดีกว่า ผมว่ามันคงไม่มาอีกอ่ะมันน่าจะสุดแล้ว มันคงไม่มาแล้วล่ะ โอ้โหเชี่ย เอาละคุณผู้ชมดอกนี้งั้นพอเลยนะดอกนี้ถือว่าสวยละคุณผู้ชม พอละ คูณ10ก็เอาแล้วเนี้ยโอ้โหได้แม่งจริง จบ 5,000 มา 80,000 นะคุณผู้ชมอะ ยังเอาอ่ะ ผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้เหมือนกันแค่นั้นแหละ นี่ทุกคนดูหน่อย นี่ไง ใส่แบบรัวๆโอ้โหยังไม่มาเลยคุณผู้ชม โอเค ไว้พบกันใหม่นะครับผมคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้เดือดจัดว่ะ